ฮัลโหลเพื่อนๆ วันนี้ we get lucky ค่ะ ยังกะถูกหวยเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ มาตรฐานการคุ้มครองผู้บริโภคที่นี่ค่ะ ตอนที่คุณย่ากำลังสอนพวกเราทำอาหารแล้วเราก็ถ่ายวิดีโออยู่นะคะ พวกเราเห็นแล้วล่ะว่ามีคนมาส่งของที่หน้าบ้าน เราก็คิดว่าคงเป็นเหมือนทุกครั้งก็คือส่งวางไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คไปดูนะคะ อ่า ก็ไม่ได้เอะใจอะไร มาตกใจตอนที่มุกดาเดินไปหน้าบ้าน เรียกคุณแม่ไปช่วยขนของค่ะ พอขนของเข้ามานะคะ เราก็แปลกใจเป็นอ่าทำไมคุณย่าแอบสั่งออนไลน์ เราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ว่าเราจะไปช้อปปิ้งซื้อของกินของใช้กันที่ Kroger กันพรุ่งนี้ คุณย่าก็เลยรีบมาดูสินค้ากันค่ะ แล้วก็ตกใจเสียงสั่นเลยนะคะ Hold on hold on let me call to Kroger รอก่อนเดี๋ยวให้ฉันได้คุยกับผู้จัดการ Kroger ก่อนนะ เพราะว่าฉันไม่ได้สั่งอะไรเลย เราได้ยินปลายสายนะคะ ตอบคุณย่ามาว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะ reorder ใหม่เช็คและส่งของให้ใหม่เอง ส่วนของที่อยู่กับคุณนะคะ for you up to you แล้วแต่คุณจะเอาไปทำอะไรวัดซ่านอย่างนี้ก็มีด้วยค่ะ วางสายปุ๊บคุณย่าเร็วกว่าเพื่อนเลยค่ะ เก็บของเร็วๆลูก อันไหนที่จะต้องแช่ช่องฟรีซอันไหนก็เข้าตู้เย็น มันเป็นของเราละเออเลือกเลยลูกจะเอาอะไรบ้าง เก็บอะไรบ้าง เก็บของไปนะคะ พวกเราก็ โอ้โห พูดกันไม่หยุดเลยค่ะ I can't believe oh we so lucky oh my goodness oh thank you God นะคะ thank you God <laughs> มีแต่ของดีๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ของกินของใช้ขนมนมเนยครบครัน บางอย่างนะคะ เป็นของที่พวกเรา plan ว่าจะไปซื้อกันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เยอะมากด้วย เหมือนกับว่าเขาสั่งมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ เก็บไว้ใช้ แต่ก็แอบกังวลอยู่นะคะ เป็นห่วงพนักงานกลัวจะมีปัญหา เป็นอะไรหรือเปล่าต้องรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหน แต่ก็ขอให้เป็นการจัดการที่ดี แล้วก็สนับสนุนและเอื้อประโยชน์ต่อพนักงานนะคะอ่า I wish you lucky all the time.
ว้าว from Kroger ทั้งหมดเลย นี่เดี๋ยว
Yeah.
favorite next time we need to buy.
Pork and barbecue. You just have to warm them up.
Yes, mom. โอ้ นี่ไง มุกได อ่า
Does anything else need to be frozen? What about that?
frozen anything else? โอเค โอ้ นี่ what is this?
That needs to be frozen.
Frozen.
That's little pecan cinnamon,
โอ้
cinnamon rolls.
โอ้ cinnamon roll อ่า
I, I don't know.
มุกดา favorite
I think they were probably frozen.
ว้าว
Oh, that'd be good.
Hershey
You think we freeze this?
Hershey มุกดาช็อกโกแลต ฉันชอบ
This come out of the this come out of the freezer. You wanna put it in the refrigerator?
โอเค Freeze refrigerator
Refrigerator.
โอเค
And
อ๋อ eat with this cream cheese เอา
oh, this is our garbage pit. Look here. This is
garbage bag mom have the
we've been needing all of this.
นี่ this look
We have been needing all of this. <laughs>
โอ้ corn mom corn my favorite corn my favorite yeah <laughs> yeah oh we we lucky jackpot today.
What is that? Corn? Oh, hominy. That's good too. You ever eat that? It's good. Yeah.
<laughs> Oh my god oh my god wrap too we have wrap we have wrap mm.
Well, we were blessed today.
<laughs> Oh my goodness. <laughs>
Cheese.
Cream cheese more
Somebody was gonna do a cheesecake.
put in น่ะ
We'll do a cheesecake with that
Wow cheese
cherry.
สุกทอดไก่ของคุณย่า สุกแล้วทีนี้ทอดของคุณย่ามั่งทีนี้ And then fry zucchini เหรอ Mom? This you fry next time.
I'm gonna fry zucchini
Zucchini
in the same grease.
สุกี้นี่ที่ทำแล้วใส่หมักแป้ง ทอด
I called Charlotte to see how to cook it. I forgot how you cook it.
สุ
Uh, and it's kind of, I think you cook it kind of like you do squash. You know, like you're gonna do a squash, 'cause it is zucchini squash.
อืม No, I have we have one.
I think you have just one.
Yeah.
Maybe.
Yes, and you finish to <laughs> cute fry.
Hope so.
<laughs> สวยหน้าตาน่าทาน นี่หอมอร่อยน่าทาน อันนี้เป็นที่ทอดเสร็จแล้วนะคะลงรอบต่อไปอืมคงจะกรอบอร่อยไหม
เสร็จแล้วค่ะ
หวาน
มาชิมกันค่ะ ไก่ทอดฝีมือคุณย่า แล้วก็เราฝึกทำด้วยนะคะ แล้วก็ลองชิมน้ำจิ้มของที่นี่สี่รสชาติเลยค่ะ จะได้รู้ว่าถูกใจรสชาติไหนกัน เพื่อนๆล่ะคะชอบรสชาติไหน ก็ทักมาบอกกันนะคะ